สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านนะครับ พบกันในสัปดาห์ ต่อไปแล้วนะครับ เราก็เรียนแบบนี้มาก็ เกือบ2 เดือนแล้วนะครับ ก็ถ้านักเรียนเรียนมาถึงวันนี้ได้นะครับ ก็ถือว่านักเรียนเนี่ยเก่งมากนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ในชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่ 16 แล้วนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาว่ากันต่อในเนื้อหานะครับ เนื้อหาของเราเนี่ยนะครับก็ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราได้เรียนเรื่องของหลักธรรมคำสั่งสอนของแต่ละศาสนามาแล้ว เราได้เรียนเรื่องแบบอย่างในการ ดำเนินชีวิตไปแล้ว คราวที่แล้วเราได้เรียนเรื่องของแบบอย่างนะครับ ของบุคคลต่างๆในอดีตนะครับ ในพุทธชาดกนะครับ ในประวัติพุทธสาวกมาแล้วนะครับ เราก็ลองเอาเรื่องแบบนั้นนะครับ ไปประพฤติปฏิบัตินะครับ ในสถานการณ์โควิดแบบนี้เนี่ยเราก็จะพบว่า คนที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยนะครับทะลุหลักหมื่นคนมีผู้เสียชีวิตนอน รอเตียงอยู่ที่บ้านแล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่บ้านเนี่ยเป็นจำนวนมาก นะครับ แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ก็ทำงานจนแทบจะไม่ได้พักได้ผ่อน นักเรียนเคยเห็นภาพที่ แพทย์หรือพยาบาลที่เขาเข้าไปดูแลคนป่วยโควิดอาการหนักเนี่ยเขาจะต้องใส่ชุด ที่ชื่อว่าชุด PPE นะเป็นชุดที่ปิดมิดหมดเลยนะครับ แล้วมันก็ร้อนมาก แล้วก็ไม่ได้ใส่แค่ชุด PPE เท่านั้นก็ยังมีหน้ากากมีเฟสชิลด์นะครับใส่หลายชั้นมากเพื่อป้องกันนะเชื้อโรคเข้าสู่ตัวเอง แล้วก็ต้องอยู่แบบนั้นเป็นวันหนึ่งเนี่ยเป็นหลายชั่วโมงมากนะครับ หายใจก็ยากลำบากนะครับ แล้วตัวเองก็ไม่ได้พักได้ผ่อนจนสุดท้ายก็ ต้องล้มเป็นลมไปอย่างนี้นะครับ ซึ่งถามว่าเขาทำได้อย่างไรนะครับ เขาก็คือแบบอย่างเขาเป็นฮีโร่ของเรานะครับ ในการดำเนินชีวิตได้เช่นเดียวกัน นะครับ การที่เราจะเรียนให้รู้เรื่องนะครับ เราก็ต้องมีหลักนะครับ ในการที่จะต้องพัฒนานะครับ ตัวเราจิตใจเราให้มันมากขึ้น เพราะว่ายิ่งเราอยู่บ้านสิ่งเร้ามันก็มีนะครับ เพราะไม่มีใครมาคอยเฝ้าเรา นะครับ ไม่มีใครมาคอยกำกับเราตลอดเวลานะครับ พ่อแม่ผู้ปกครองเขาก็ ต้องทำงานนะ บางคนไปอยู่นะที่ทำงาน บางคนอยู่กับบ้าน แต่ก็ไม่ได้มานั่งดูเราตลอดเวลา นะครับ บางคนก็ทำแป๊บหนึ่งแล้วก็แอบเล่นเกมนะ บางคนก็ เล่นเกมซะส่วนใหญ่นะ ดูหนังซะส่วนใหญ่ ทำงานเนี่ยไม่ทำ ถ้าไม่ถามก็ไม่ทำนะครับ เพราะอะไร สิ่งเร้ามันเยอะนะ เรานั่งเรียนแต่น้องนั่งดูการ์ตูนอย่างเงี้ยนะครับ หรือพี่เขาฟังเพลงอย่างเงี้ยมันมีสิ่งที่ทำให้เราเสียสมาธิเยอะมากเลย นะครับ แล้วบางคนก็หนักข้อยิ่งกว่านั้นก็คือ เรียนไปแต่ คนที่บ้านไม่เข้าใจนึกว่าเรานั่งเล่นเกมอย่างเงี้ยเรานั่งเรียนแต่คนอื่นเขามองว่าเราเป็นคนเล่นเกมเนี่ยวันไม่ยอมเรียนหนังสือเลยเปล่าเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเราเรียนทางโทรศัพท์นะนึกว่าเล่นโทรศัพท์ก็คือการเล่นนะครับดังนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาว่ากันในเรื่องของการพัฒนานะครับจิตใจของเราว่ามันมีแนวทางอะไรบ้างนะครับ ที่เราจะเป็นคนที่ดีและดีกว่าเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราพบกันครับ
ตอนนี้คุณครูได้ปรับกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวชั่วโมงนี้นะครับ เราเอาสมุดขึ้นมาแล้วจดนะครับ งานไปเลยนะครับ วันนี้ไม่ได้ยากนะครับ มีอยู่แค่4ข้อ นะครับนะข้อเยอะแต่ว่ามันยากน้อยนะครับ เราก็สลับกันไปแบบนี้ครับ บางทีก็งานมาเร็ว บางทีงานก็มากลางๆ บางทีงานก็มาตอนท้ายๆนะครับ ก็เป็นกุศโลบายนะครับ เป็นกุศโลบายของคุณครูนั่นแหละนะครับ กุศโลบายเนี่ยมันมาจากคำว่ากุศลบวกอุบาย นะครับ หรืออุบายอันเป็นกุศลนั่นเอง กุศลแปลว่าดีครับนะ ก็คือเป็นอุบายที่ดีนะ เพราะบางคนพอเจองานเร็ว นักเรียนก็ปิดเลย แล้วนักเรียนก็ทำ ถูกหรือเปล่าไม่รู้แต่ทำไว้ก่อนก็คือถือว่าทำแล้วนะ บางคนก็เปิดไล่หาเลยใบงานอยู่ไหน แล้วก็ไปหาใบงานแล้วก็ทำนะครับ ถ้าทำแล้วแสวงหาความรู้ด้วยตัวเองเซิร์ชข้อมูลด้วยตัวเอง อันนี้ก็ถือว่าดีดีมากๆด้วยนะครับนะ แต่บางคนก็ เลือกที่จะทำตามนะก็คือฟังครูไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวครูก็บอกนี่แหละว่ามันตอบว่าอะไรนะครับแค่เราตั้งใจฟังเดี๋ยวเราก็สามารถเอามาคิดมาจับประเด็นได้ นะ วันนี้นะครับเดี๋ยวนักเรียนชั่วโมงที่16แล้วนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับ จดหน้านี้ลงไปนะครับเรื่องของการพัฒนาจิตตามแนวทางของศาสนานะครับ การพัฒนาจิตตามแนวทางของศาสนานะครับ เดี๋ยวเริ่มแบบฝึกหัดกันเลยนะครับมี4ข้อข้อ1ถามว่าการสวดมนต์มีประโยชน์อย่างไร การสวดมนต์เนี่ยนะมันมีประโยชน์อย่างไรถ้านักเรียนรู้นักเรียนตอบได้ครับนะ ถ้าบรรทัดหนึ่งไม่พอตอบนะ2บรรทัดก็ได้นะ ข้อ2ถามว่าการแผ่เมตตาหมายถึงอะไร เราได้เรียนเรื่องการแผ่เมตตาแล้วสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด นักเรียนท่องได้ไหมครับการแผ่เมตตา นะถ้าเราท่องได้ นะเราก็จะรู้ครับว่าความหมายของมันคืออะไร นะครับนะการแผ่เมตตานะข้อ3สติสัมปชัญญะหมายถึงอะไร นะสติ สัมปชัญญะหมายถึงอะไรนะครับ ข้อที่5ถามข้อที่4โทษทีครูขาดสติแล้ว การมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่ตลอดเวลามีประโยชน์อย่างไร นะก็อย่างที่ครูเนี่ยพอครูขาดสตินะพอดีมีมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านบ้านนะ ก็เลยจิตหลุดไปหน่อยหนึ่งนะเห็นไหม พอจิตหลุดเกิดอะไรขึ้นพูดจาผิดผิดถูกถูก ดังนั้นการมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่ตลอดเวลามันมีประโยชน์ยังไงครับนะ นี่ก็จดไปนะครับทำได้ทำครับแต่อย่ามั่ว นะครับ ทำก็ต้องเขียนให้เหมือนกับคนที่มีความรู้นะครับผ่านสมองกลั่นกรองมาเป็นคำพูดแล้วจึงได้เขียนนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันในสู่บทเรียนในหนังสือกันบ้างครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันในหนังสือนะครับเรื่องการพัฒนาจิตตามแนวทางของศาสนานะครับ การพัฒนาจิตเนี่ยนะครับก็คือจิตใจของเราเนี่ยแหละนะครับพัฒนาก็คือทำให้มันดีขึ้น นะครับ การพัฒนาจิตตามแนวทางของศาสนาเนี่ยจะทำให้เกิดความสุขทางจิตใจ นะครับส่งผลให้ผู้ปฏิบัติมีสติสัมปชัญญะและมีสติมากขึ้นนะครับ การพัฒนาจิตตามแนวทางของศาสนาเนี่ยนะครับเขาสามารถทำได้หลายอย่าง นะครับ มีอะไรบ้างนะครับนะมาดูในแผนผังความคิดนะครับนะการสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยนะครับการสวดมนต์ไหว้พระก็เป็นสิ่งที่เมื่อเราฝึกบ่อยๆนะครับมันก็จะมีประโยชน์นะครูก็เลยบอกว่าการสวดมนต์มีประโยชน์อย่างไรนะครับนักเรียนเคยสวดมนต์ไหมครับนักเรียนสวดมนต์ บทอะไรเป็นบ้างนะครับนะ นักเรียน สวดมนต์ที่โรงเรียนนะครับถ้านักเรียนสวดมนต์ตามผู้นำไปทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งนักเรียนก็สามารถสวดได้ นะโรงเรียนเรายังมีการสวดมนต์แปลด้วยนะครับ การสวดมนต์แปลก็คือเรารู้ความหมายด้วยนะ มันก็จะทำให้เราเข้าอกและเข้าใจนะ การแผ่เมตตา นะการฝึกยืนเดินนั่ง นอนด้วยอย่างมีสตินะนอนมีสตินอนยังไง นะเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน ฝึกกำหนดรู้ความรู้สึกด้วยประสาทสัมผัสทั้ง6ประสาทสัมผัสทั้ง6มีอะไรบ้างนักเรียนตอบได้ไหมครับถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวเราค่อยรู้นะ ฝึกให้มีสมาธิในการฟังอ่านคิดถามและเขียนนะ เดี๋ยวเรามาว่ากันเลยนะครับในตัวแรกนี่เราเห็นนักเรียนคิดถึงบรรยากาศแบบนี้ไหมครับนะคิดถึงบรรยากาศของ โรงเรียนไหมครับนะครูคิดถึงนะอยากจะนะกลับไปสอนแบบปกตินะครับแต่ก็คงจะ อีกพักใหญ่ๆนั่นแหละนะครับ ตอนนี้ก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ มาว่ากันนะครับการสวดมนต์ไหว้พระนะครับสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยนะครับ คุณของพระรัตนตรัยนะครับเขาบอกในฐานะที่เราเป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ยก็ควรจะ เริ่มทำสิ่งที่ควรทำนะครับก็คือการน้อมนำจิตระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย นะครับเพื่อเกิดความเป็นสิริมงคลและเป็นวิธีที่สามารถทำได้ง่ายๆนะครับนะบทสวดของการบูชาพระรัตนตรัยก็คือ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ อะไรต่อ นะครับ ท่องได้ไหมครับ ดังนั้นการสวดมนต์เนี่ยนะครับการสวดมนต์เนี่ยถามว่ามันสวดทำไมนะอย่างเป็นพระเนี่ยเขาก็ยังมีสวดทำวัดเช้าทำวัดเย็นนะและบทยาวมากเลยนะครับการสวดมนต์เนี่ยนะครับครูบอกไว้เลยว่าประโยชน์ของการสวดมนต์เนี่ยมันทำให้จิตใจเราสงบ นะ มันทำให้จิตใจเราสงบนะ มีสมาธิ เพราะอะไร เพราะเราใจจดใจจ่ออยู่กับการสวดมนต์เราจะไม่มองวอกแวกไปที่อื่นเพราะถ้าเราวอกแวกเราก็จะลืมบทนะนึกไม่ออกว่าเราท่องถึงไหนแล้ว นะ ดังนั้นการฝึกสวดมนต์มันทำให้เรามีสติมีสมาธิมีจิตใจที่แน่วแน่นะครับนั่นก็เป็นประโยชน์นะมันทำให้เราไม่คิดชั่วนี่คือประโยชน์เห็นไหมครับประโยชน์มีเยอะแยะไปนักเรียนก็สรุปออกมาสักข้อนะครับ2ข้อก็ได้ นะครับ เห็นไหมการสวดมนต์เนี่ยมันทำให้เราไม่คิดจะไปนะไปว่าคนอื่นนะ ไปทำร้ายคนอื่น นะ เราไม่คิดอะไรในทางที่ไม่ดีนะครับเพราะเรานึกแต่เรื่องเดียวก็คือบทสวดมนต์นะครับ นั่นก็คือประโยชน์นะ การสวดมนต์เนี่ยยิ่งสวดมนต์ก่อนนอนมันทำให้เราไม่ไปคิดฟุ้งซ่านเรื่องอื่นๆนะ เราก็ใจจดใจจ่ออยู่กับบทสวดมนต์เมื่อเรานอนเราก็จะได้ไม่ฟุ้งซ่านนะไอการที่เราดูทีวีเล่นเกมเนี่ยนะแล้วเราก็เกิด นะมันยังติดอยู่ในสมองของเราเนี่ยเรานอนเราก็นอนไม่เป็นสุขนะเก็บไปฝัน นะครับ นั่นก็คือประโยชน์ของการสวดมนต์ มีอะไรอีกนะครับมาดูหน้าต่อไป นะครับมาดูหน้าต่อไป การแผ่เมตตานะข้อ2ครูถามว่าการแผ่เมตตามันหมายถึงอะไร ข้างบนนี่ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นะครับอยู่ข้างบนนี้นะครับไม่เห็นก็ฟังครูนะ การแผ่เมตตานะครับเป็นการส่งความปรารถนาดี และความเมตตา ให้กับมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายทุกชนิดในโลกให้มีความสุขและอยู่ อย่าง ร่มเย็นเป็นสุขปราศจากความทุกข์ยากลำบากการแผ่เมตตานี้จึงเป็น สิ่งสะท้อนความใจกว้างของชาวพุทธ ที่ไม่ได้เจาะจงมีเมตตาต่อมนุษย์เท่านั้น หากแต่ยังแผ่ ไปยังสรรพสัตว์อีกด้วย นะ สรุปให้ฟังอีกทีก็คือการแผ่เมตตาก็คือการส่งความปรารถนาดีให้แก่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง นะครับนะไอ้การปรารถนาดีเนี่ยมันก็คือการอยากให้คนอื่นเขามีความสุข อยากให้เขาพ้นทุกข์อยากให้เขาประสบสิ่งดีๆเหมือนกับที่ตัวเราเจอนะครับดังนั้นการสวดมนต์เสร็จเราควรจะแผ่เมตตาด้วยนะเราไม่ใช่เป็นคนหวงหวงบุญนะครับเราไปทำบุญเราก็แผ่ไปนะแผ่ให้คนนะแม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรแม้กระทั่งเพื่อนปู่ย่าตายายพี่น้องสรรพสัตว์นะมดยุงปวกต่างๆเราก็สามารถนะครับนะแผ่เมตตาให้เขาได้ นะครับดังนั้นการแผ่เมตตาก็คือการส่งความปรารถนาดี นะครับให้แก่เพื่อนมนุษย์และก็เพื่อนร่วมสัตว์โลกของเรา ทุกๆคนนะครับเพื่อเป็นการงดเว้นจากความ เขาเรียกอะไรล่ะ ขี้เหนียว ขี้เหนียวบุญ นะครับทำบุญก็ไม่ให้เผื่อแผ่ใคร นะครับนะ เราเห็นไหมเรากินปลาทูนะหัวปลาทูหางปลาทูก้างปลาทูเราไม่กินแต่พอเราเห็นแมวจะมากินเนี่ยเราวิ่งไล่ตีมันนะ ตัวเราไม่มีประโยชน์แต่เราก็ยังไปห่วงไว้อย่างนี้ก็ไม่ดีนะเรากินกระดูกไม่ได้นะเรากินเนื้อไก่ได้เราก็เอากระดูกไปโยนให้หมาหมามันกินก็ถือว่าดีไม่เป็นขยะนะครับ ส่วนถ้ามันไม่กินนะก็ไม่เป็นไรนะครับ ดังนั้น การแผ่เมตตาก็คือการส่งความ รู้สึกดีๆให้แก่คนอื่นนั่นเองนะครับ มาดูข้อต่อไปข้อที่3นะ สติสัมปชัญญะหมายถึงอะไรนักเรียนก็มาดูข้างล่างนี้มีกรอบสีฟ้ากับสีเขียวนะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่า นะ เขาแยกกันครับสติอยู่ตรงนี้สัมปชัญญะอยู่ตรงนี้แต่ครูถามว่าสติสัมปชัญญะเนี่ย มันมีประโยชน์อย่างไรอ้าว ทำไมเอาสองข้อมา รวมกัน มาดูนะครับสติหมายถึงอะไรสติคือความระลึกได้นึกได้คิดได้จำได้ครับสติคือความระลึก ได้ เช่นเรานึกว่าเอ๊ะเมื่อเช้าเรากินข้าวกับอะไรถ้าเรานึกได้แปลว่าเรามีสติครับนะ ถ้าเรานึกไม่ออกเลยแปลว่าเราเริ่มจะบ้าแล้วครับนะเพราะเราเผลอแล้วนะ การคุมใจไว้นะกับกิจที่ทำหรือมีจิต นะครับไว้กับสิ่งที่เกี่ยวข้องแปลว่าอะไรโหมันฟังแล้วยากการคุมใจไว้กับกิจที่ทำ นะก็คือให้เรามีใจจดใจจ่อกับสิ่งที่เราทำ คุมจิตไว้กับสิ่งที่มันเกี่ยวข้องนะเราทำอะไรเราขับรถเราก็ต้องมีสติไว้กับสิ่งที่เรากำลังขับรถนะเราก็ต้องมีใจอยู่กับพวงมาลัยนะครับไม่ได้มีใจอยู่กับโทรศัพท์นะอยู่กับถนนอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเขาเรียกว่ามีสติ จะข้ามถนนก็ต้องมีสตินะต้องระลึกได้ว่าตอนนี้กำลังจะข้ามถนนนะ ห้ามเล่น นะครับ ต้องไม่ประมาทนะเห็นไหมเราเริ่มมีสติเราลึกได้ว่าตอนนี้ฉันกำลังทำอะไรเหมือนตอนนี้เรากำลังนั่งเรียนแต่เราเรียนที่บ้าน นะครับจำไว้ว่าเราเรียนที่บ้านแต่เราเรียนแล้วนะเราเปิดเทอมตั้งแต่วันที่1มิถุนายนนะ ตอนนี้เราเป็นนักเรียนแต่เราเป็นนักเรียนที่เรียนที่บ้านนะเราต้องระลึกไว้ตลอดเวลาว่า เราเปิดเรียนมาแล้วแต่เราเป็นนักเรียนที่เราเรียนที่บ้านนะครับ ดังนั้นเราก็เลยมีหน้าที่ที่เราจะต้องมานั่งเรียนนะสัมปชัญญะแปลว่าความรู้ตัว ทั่วพร้อมรู้ชัดรู้ตัวอยู่เสมอว่าตนเองกำลังทำอะไร และจะเกิดผลอะไรนะครับจริงๆแล้วสติกับสัมปชัญญะเนี่ยนะครับมันก็คือตัวเดียวกันมีความหมายเหมือนกัน ดังนั้นสติสัมปชัญญะนะครับหมายถึงอะไรนะข้อ3ครูถามว่าสติสัมปชัญญะหมายถึงอะไร สติสัมปชัญญะก็คือความรู้ตัว ความระลึกได้และรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา นะนี่คือความหมายหรือใครจะไปเซิร์ชหา นะครับใน อินเทอร์เน็ตมาใหม่ก็ได้ในพจนานุกรมก็ได้นะครับหรือจะแปลตามความเข้าใจก็ได้ว่า สติสัมปชัญญะสติก็คือความระลึกได้นึกได้รู้ตัวนะครับอยู่ตลอดเวลานะครับในทุกๆการกระทำนั่นเขาเรียกว่าสติสัมปชัญญะ นะครับนะคนกินเหล้าเนี่ยนะครับนะเขาขาดสติเพราะเขาระลึกไม่ได้เขาจำไม่ได้บางคนกินเหล้าเมาแล้วเอ๊ะ ฉันกลับบ้านได้ยังไงวะนึกไม่ออกแต่ตัวเองขับรถเลื้อยเป็นงูเลยนะครับเพราะอะไรเขาขาดสัมปชัญญะเพราะเขาไม่รู้ตัวนะแล้วเขาก็เลยนึกไม่ออกจำไม่ได้ นะครับไอ้ตอนทำเนี่ยเขาจำได้ครับแต่พอ เขาเลิกทำเขาจำไม่ได้นะครับ ดังนั้นครูก็เลยถามว่าสติสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรนะ นักเรียนก็ลองเขียนมานะครับว่าสติสัมปชัญญะคือการรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาเนี้ยมันมีประโยชน์อย่างไร นะครับ คำตอบอยู่ตรงนี้ครับครูจิ้มให้ดู เห็นไหมครับ เขาบอกว่าเพราะเมื่อมีสติก็ต้องมีสัมปชัญญะด้วยเพื่อป้องกันการเกิดการผิดพลาด นะในทางพุทธศาสนาจะถือว่ามีความสำคัญมากนะครับเขาเรียกสติสัมปชัญญะว่าธรรมมีอุปการะมาก นะทำไมธรรมนี้จึงมีอุปการะมากนะครับเดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะเดี๋ยวสรุปให้ฟังอีกครั้งว่าการมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่ตลอดเวลามีประโยชน์อย่างไรก็คือ เพื่อป้องกัน ความผิดพลาดนะครับในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะ ดังนั้นเมื่อเราป้องกันแล้วมันก็จะทำให้เราไม่เกิดความผิดพลาดนะครับเพราะเรามีสตินะอยู่ตลอดเวลา นะครับ ถือน้ำถือแก้วน้ำถือจานถ้าเรามีสติสัมปชัญญะรู้ตัวว่าคือแก้วมันแตกได้นะต้องระวังนะเราก็จะเดินด้วยความระมัดระวัง มันก็ไม่แตกเมื่อไม่แตกก็ไม่ต้องถูก ผู้ปกครองตีถูกแม่ตีแม่ดุเห็นไหมผลก็จะตามมานะครับไม่ผิดพลาดนะทอนเงินแม่ให้ช่วยทอนเงินมีสติด้วยรับเงินแบงค์อะไรมานะแล้วของเท่าไหร่แล้วลบแล้วมันเหลือเท่าไหร่ต้องทอนหรือไม่ต้องทอนนะ ก็ต้องมีสติถ้าทอนผิดเป็นยังไงครับนะขาดทุน นะครับทอนเกินล่ะนะครับทอนเขาขาดนะเขาก็จะบอกว่าเราโกงเขาอีกเห็นไหมครับอ่ะดังนั้น ก็ลองเขียนมาแล้วกันนะครับเหลืออีก2ข้อสมาธิก็คือการทำจิตใจให้จดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับนะ การมีสมาธิในการเรียนนะครับก็คือการใจจดใจจ่อกับการเรียนนะไม่วอกแวกนะนี่ก็คือการมีสมาธินะครับนะ ตั้งใจ เรียนตั้งใจฟังตั้งใจจดนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าความมาธินะครับ ปัญญาแปลว่าความรอบรู้ความรอบคอบความฉลาดนะครับมันต้องเกิดจากการคิดนะครับพิจารณาก่อนมันถึงจะเกิดเป็นปัญญาเป็นความรู้ถ้าเราฟังแล้วเราไม่สรุปเลยครูก็จะงงว่าครูพูดอะไร1ชั่วโมงผ่านไป นะแต่ถ้าเรารู้ว่าอ๋อเรื่องนี้เป็นอย่างนี้ นี่ไงครูเขาก็บอกแล้วไงว่าเขาตอบแบบนี้นะบางคนยังนึกไม่ออกเลยว่าจะตอบว่าอะไรอ่ะดังนั้นเดี๋ยวนักเรียนนะครับก็ลองไปทำงานนะครับนะ ทำงานนะครับใน หน้านี้นะครับในชั่วโมงที่16นะครับมี4ข้อมาส่งครูนะครับแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปครับสวัสดีครับ